วันนี้ได้อะไรมั้ง
วันนี้นะมันคำตอบมันเดิมๆ เขาตอบทางนายกสมาคมฌาปนกิจเนี่ยยังตอบเหมือนเดิมอยู่เอาแต่ระเบียบมาอ้างแต่จริงๆแล้วนะคือสหกรณ์การเกษตรสูงเนินจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยมาด้วยกัน นะครับเมื่อมาด้วยกันนะครับสมาชิกสมัครเข้ามาเนี่ยต้องเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ด้วยนะครับเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ด้วยมีเงินหุ้นวันละบาทด้วยนี่คือกติกาของสมาชิกสหกรณ์ชาว สหกรณ์และฌาปนกิจสงเคราะห์มันมาด้วยกันพออยู่ๆพอเงินพอมันโตขึ้นเงินเยอะเงินเยอะสมาชิกมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะเขาก็เลยไป สมัคร นะครับขึ้นจดทะเบียนเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์การเกษตรสูงเนินจำกัด พอมันมีปัญหามาเขาเลยไม่อยากให้มาวุ่นวายกับทางสหกรณ์เขาก็เลยตัดออกว่ามันคนละส่วนกันอันนั้นนิติบุคคลอันนี้นิติบุคคลอันนั้นถูกต้องถ้าคุณอ้างตามกฎหมายคุณถูกต้องนะครับแต่ตอนนี้เมื่อเหตุมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาถูกกินถูกอะไรไม่ดีเขาก็เริ่มหยุดส่งเมื่อเริ่มหยุดส่งคุณก็มาประชุมตัดเขาอีกเนี่ย สมาชิกโดนตัดนะตอนนี้นะ 1,455 ราย
โอ้ที่เขามาแปะเนี่ยตัด
นะครับ ครับทั้งหมดเลยนะ 1,455 รายนี่คือรายชื่ออยู่กับผมเนี่ยเขาเอาไปให้ผมดูผมบอกว่าพวกเนี้ย ไปลงบันทึกประจำวันถือว่ามีปัญหานะว่าหาว่าแจ้งความเท็จทีนี้ผมเลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรคือเขาถ้าแร่งเขาก็คือทั้งอำเภอนะครับนี่คือที่มาที่ไปเหมือนกับว่าไปตัดเขาโดยคนเจตนาไม่มีส่งก็มีคนที่เขาส่งต่อก็มีแต่เพียงแต่ว่าเขาถูกกินไม่ดีเขาก็เลยหยุดก่อน
ครับ
และคุณก็ไปทำหน้าที่ของเราคุณบอกว่าเกิน3 เดือนคุณตัดสมาชิกก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับพอมีปัญหามาปั๊บ สมาชิกกลุ่มบริหารสหกรณ์ก็บอกว่าให้ย้ายออกไปข้างนอก เหมือน ไม่อยากให้มายุ่งอ่ะ คือเพื่อนกันแท้ๆแหละอยู่มาด้วยกันใช่ไหมครับจะมาอ้างว่าไม่เกี่ยวเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็อยากจะให้นะครับหน่วยงานนะครับ ราชการที่มาตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับว่ามันไปยังไงมายังไงคนที่ฝากเงินออมทรัพย์ไปเบิกเงินก็ไม่ได้ตามที่ต้องการคนที่จะลาออกจากสมาชิกสหกรณ์จะถอนหุ้นก็ไม่ได้ก็รอก่อนรอก่อนมาถามก็บอกว่าขายที่ได้ก่อน อันนี้คือมันการผิดสังเกตนะครับถ้า สมาคมกับสหกรณ์จะมาตอบว่าคนละส่วนกันตอบไม่ได้ผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะชาวบ้านชาวมาจิตสหกรณ์กับ สมาชิกสหกรณ์มันคนคนเดียวกัน นะครับเวลาเอาเงินไปก็ครับมันอันเดียวกันเอาเงินไปที่เดียวกันผมถามว่ามันอยู่ที่คณะกรรมการบริหารนะครับว่าคุณบริหารโปร่งใสไหมหรือยังไงตรวจสอบได้ไหมแค่นี้นะครับดังนั้นตอนนี้เขาต้องการว่าคุณบริหารโปร่งใสไหมตรวจสอบได้ไหมอย่างการเดินออกไปเนี่ยมันยังไม่ตรงกันอยู่
คนหนึ่งมีสองสมาชิก
นี่แหละวันนี้ชาวบ้านถึงมาสุดท้ายไม่ได้อะไรถึงมานัดวันที่3อีกประชุมใหญ่วิสามัญ แล้วก็อีกหลายท่านก็ว่าจะเชิญสหกรณ์เชิญอะไรมาชี้แจงด้วยอะไรอันนั้นก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ชาวบ้านตอนนี้หมดแล้วหมดศรัทธาแล้ว
มีศรัทธาแล้ว
ยิ่งจะไปบอกให้ไปต่อที่ สหกรณ์สีคิ้วเขารับผมว่ามันไม่ใช่คุณเหมือนไล่เขาหนีไปมันคนละเรื่องแค่สูงเนินผมยังไม่มั่นใจไปนู่นก็จะเป็นลูกเปียน้อยไม่ใช่เหรอถ้าเป็นแบบนี้เนาะผมก็จะบอกว่าวันนี้มันไม่ได้อะไรเลยชาวบ้านผู้เข้าคนแก่มาเนี่ยลำบากนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมื่อเข้าไปตรวจสอบนายทะเบียนเข้าตรวจสอบแล้ว
สีคิ้ว
หลายตัวชี้วัดที่ไม่ได้ทำตามระเบียบข้อบังคับ ตามกฎหมายหลายเรื่อง
เห็นจุดบกพร่องเยอะเลย
เห็นจุดบกพร่องเยอะเลยในการฝากเงินรักษาเงินเอานี่ก็ยังบกพร่อง
แล้วเงินมันหายไปไหน
เงินเนี่ยก็นี่ไง
พี่ดู แล้วว่าเอ๊ะ
เงินมันไม่หายไปไหน
ปกติเงินมันตั้งเยอะ
ครับเงินมันหายไปไหน
มันเก็บล่วงหน้าด้วย
ทั้งเก็บล่วงหน้าทั้งเขาถามว่าเงินมันหายไปไหน ใช่ไหมครับตอนนี้มีเงินอยู่ 70,000 กว่าบาทเนี่ย ของสหกรณ์เนี่ยเจ้ามีกิจสหกรณ์เนี่ยเกษตรเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ชาวบ้านมันเหลืออยู่70,000 กว่าบาทเป็นธนาคารออมสินเนี่ยมันหายไปไหนหมดชาวบ้านเขาก็สงสัยเขาก็ส่งเงินอยู่ตลอด นี่แหละที่มาที่ไปพอถามเรื่องสหกรณ์ก็บอกว่าคนละส่วนกัน นี่แหละวันนี้ชาวบ้านจึงไม่ได้คำตอบ ยังต้องยื้อไปอีกถึงวันที่3 กันยายนเพื่อจะเรียกประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีอีก
คิดว่าคนสูงเนินสู้ไหม
ผมว่า
ครั้งนี้
คนสูงเนินต้องสู้แน่นอน
ดูบรรยากาศแล้วโอ้โหมา
ผมว่าดูบรรยากาศแล้วสู้
สู้ไม่เป็นมวยล้มเหมือน
ครับไม่เป็นมวยล้มแน่นอนถ้าสมาชิกพูดมีส่วนได้เสียสู้ผมว่า
สู้
ไม่ล้มแน่นอนนะครับ
โอเคครับพี่เชิด
ครับ